สามีกำลังตัดหญ้านะคะ หลังจากที่นาง ไปทำงาน หายไปสองอาทิตย์หญ้าก็ขึ้นสูงมาก แต่เรามาดูสวนผักกันนะคะ อ๋อ ดูสตรอเบอรี่สิ โอ้ย กำลังเป็นลูกเลยเนี่ย กำลังเขียวเขียว อืม อันนี้ผักขึ้นช่ายนะคะ <laughs> คะน้าขึ้นสามต้น น่าเกลียดมาก อันนี้ผักหอม สาระแหน่ สาระแหน่ปลูกไว้ปีที่แล้วแล้วมันก็ขึ้นอีก มันไม่ตายเนาะ อันนี้ผักชีไม่ใช่จะได้สามอาทิตย์แล้วเหรอเนี่ย ยังไม่โตเลย เพราะว่ามันไม่มีแดดไง มันอากาศไม่ดีมาหลาย หลายวันแล้ว เนี่ยรดน้ำไปมันก็เลย มันก็เลยล้ม อันนี้ถั่วลันเตานะคะ กำลังจะทำ ที่ไต่ให้มันไต่ขึ้น ไปตัดไม้มาจากข้างบ้าน อันนี้ก็ถั่วลันเตาอีกพันหนึ่ง อันนี้มันคล้ายๆใบโหระพาบ้านเราอะ พอดีซื้อเป็นต้นสำเร็จแล้วมาแล้วแล้วก็มาปลูก ปลูกลงตรงนี้ เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะคะ มันก็เลยเป็นเหี่ยวๆ อันนี้สลัด นี่สามี อันนี้สลัดใบแดงแล้วก็ใบเขียว ปลูกเป็นปีแรกเนาะใบแดงเดี๋ยวมาดู ปีนี้นะคะ ไม่ได้กินหรอกค่ะ บวบฝรั่งเนี่ย ตายค่ะ รอแลรอแล ขอให้สามีเอาหญ้าใส่ วิธีประหยัดดินของเรานะคะ เอาหญ้าใส่ก่อนแล้วเราค่อยใส่ดินข้างบน เพราะหญ้ามันก็เป็น ธรรมชาติเนาะ ตรงนี้ว่าจะปลูกต้นไหนเนี่ย ไม่รู้ต้นอะไร เบอร์รี่ชนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูจะทำ โอ้ย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อ่าตัวนี้ ดูสิ เดี๋ยวมาดูสวนผักกันนะคะ อันนี้ สลัดเพิ่งลงใหม่เนาะ ลงได้ประมาณสี่วัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ผักชีลงอีกรอบนึงกำลังขึ้น เนี่ยขึ้นนิดนึง อันนี้ มันจะเป็น คล้ายๆคะน้าแต่ว่าของฝรั่ง มันไม่ค่อยขึ้นอะ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายก็ไม่เท่าไหร่ คะน้าเนี่ย น่าสงสาร เดี๋ยวจะลงใหม่ ไม่ค่อยขึ้นเลย ลงเร็วเกินไป ต้นหอมแล้วนะคะ สาระแหน่ ผักชีก็สวย ถั่วลันเตากำลังเป็นดอก เดี๋ยวก็ได้กินผลมาละ ด้านนี้ก็ถั่วลันเตา ยังไม่ได้ทำ ที่ให้มันไต่ขึ้นเลย โหระพาก็มีนะคะ ปีนี้ อันนี้ใบมิ้นท์หอมมาก เหมือนหมากฝรั่งมิ้นท์ โหระพา สลัดสวยมากปีนี้ ดูสิ น่ากินกับเมี่ยงเนี่ย เดี๋ยวจะมาเก็บสลัดไปให้ป้าตีนะคะ มันเยอะ จะไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวมันแก่ก่อน ปลูกเต็มเกือบทุกแปลงเลยนะคะ เหลือแปลงหนึ่งเดี๋ยวนั้นเอาไว้ลงสลัดที่ปลูกที่เพาะใหม่เดี๋ยวจะไปลงตรงนั้น ยังว่างอยู่ เดี๋ยวไปดูสตรอเบอรี่กัน เราปลูกเมื่อสองเดือนที่แล้วเป็นยังไง ดูนี่ โอ้ยใบเยอะมาก เดี๋ยวต้องตัดใบออกไม่งั้น ลูกไม่แดง ลูกเริ่มแดงแล้ว แต่ว่าลูกไม่ค่อยใหญ่นะ ลูกเล็กๆเองอะเพราะว่าปลูกช้าหรือเปล่าไม่รู้อะเนี่ย เริ่มแดงแล้ว เห็นไหม อันนี้ก็เริ่มแดงแล้วแต่ใบเยอะมากต้องตัดใบออกนี่ขนาดตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะ ดูสวนผักเรานะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บผักสลัดก่อนนะคะ โอ้ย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  Den er ikke helt ferdig. Den er ferdig. Å, den andre råtner det. สตรอเบอรี่นะคะ เริ่มแดงแล้ว แต่ว่าเราเก็บช้าอยู่บางอัน ลาขึ้นเราไม่อยู่บ้าน Den der råtner det, eller?
Ja,
Åh.
når de ligger på gress.
Nei. Tror du på grunn av det?
Jeg veit ikke.
Jeg tror det enda verre hvis det reker med jorden. ดูค่ะ ดูค่ะ สตรอเบอรี่ของเรา อันนี้เราทำกันนกเนาะไม่ให้นกมัน มันมากัด Det blir mye bra. Kanskje jeg skulle tynne ut noe. Så sola kommer. ใบเริ่มเยอะนะคะ เราต้องตัดใบออกให้แสงมันเข้าถึงสตรอเบอรี่ โอ้ย Nei, snegle ete. Brun snegle.
Er den oppi her, da?
Ja, jeg tror jeg. Den var lur.
Mm,
Ja. Ja, men hvis den kan jo ta det ut, da. Den er ikke helt Kan jo kutte ut nede.
Mm.
Ikke kaste. Ah, vil spise jordbærene mine.
Så mye. Hæ? For lite? Ja. Jeg Du har knekker.